ในทุกๆค่ำคืนนะคะก็จะมีประชาชนออกไปร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวเรื่องของความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะโดยที่จังหวัดชลบุรีค่ะได้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี 2568 นี้ ที่บริเวณหน้าโรงแรมอามีรีบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีนายชัยพรแพรพิรมรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี 2568 โดยมีพลตำรวจโทฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เป็นประธานในพิธีภายในงานค่ะมีพันเอกประเสริฐใจกล้ารองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 นางสาวขวัญเรือนศรีจันทร์ปลัดจังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกภาติกรสอนชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานด้านความมั่นคงฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองแสนสุขและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยการจัดพิธีปล่อยแถวครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 2 ที่ได้สั่งการให้ทุกหน่วยระดมกวาดล้างอาชญากรรมและดำเนินมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลลอยกระทงและยังได้มีการสนธิกำลังพลนะคะปฏิบัติการรวมทั้งสิ้น 376 นายรถยนต์ 22 คันและรถจักรยานยนต์อีก 35 คันโดยที่มุ่งเน้นเรื่องของการกวาดล้างกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับทุกประเภทผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่อาจก่อให้เกิดอันตรายในช่วงเทศกาลเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมเฉลิมฉลองวันลอยกระทงอย่างปลอดภัยและสงบเรียบร้อย